โบ
ครับ ก็วันนี้ครับ
แล้วก็ต่อไป
มาทำบุญที่วัด
นั่นแหละเงินพ่อทองแท้
พ่อบุตรดาถาวโรครับ
เราไม่ต้องเอาขึ้นไปเกะกะเราไม่ต้องขึ้นไปเกะกะหรอก
หรือวัดหลวงเตี้ยนะครับ บรรยากาศนะครับ
เอาปักเอาข้างล่าง
บรรยากาศนะครับ
ถ้านั่งอยู่กับ เครื่องก็เร่งขึ้นให้หน่อยนะครับช่วงนี้เสียงมันเบา
มาได้ครับ ที่สิงห์บุรีนะครับปักหมุดวัดหลวงเตี้ยนะครับหรือว่า
ก็ได้ยินแล้วนะครับ
มาได้นะครับ มีผู้คนก็ทยอยมานะครับ มาทำบุญนะครับ วัตถุมงคลก็มีนะครับ มีหลายอย่างนะครับ ถ่ายทำวันนี้นะครับเดี๋ยวจะลงช่อง YouTube ช้างเผือกครับพรุ่งนี้นะครับ ตอนเที่ยงเที่ยงนะครับ สนใจมาได้นะครับมาเติมบุญฝังลูกนิมิตนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ ตอนนี้ครับ มีหลายอย่างนะครับ มากันได้นะครับ
หยุดพักเงียบไป นะฮะ เจ้าหน้าที่ เอา